อะไรนะ
เขียวยังสีเขียวครับ สีม่วงกันสีม่วงครับ ด้านซ้ายเลยครับ
ครับก็ วันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหรือ สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกเพศทุกวัย นะฮะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เรามาเลือกคนที่เรารักเราชอบ ที่จะ มาร่วมกันเป็นตัวแทนของเรา พัฒนาบ้านเมืองนะและประเทศชาติด้วย นะครับก็ขอเชิญชวน นะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในส่วนของข้าราชการเรานะครับก็มีการเตรียมพร้อม ที่เพราะว่าหน้าที่ของฝ่ายปกครองเนี่ย เราก็มีหน้าที่ดูแลทุกสุขแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน รักษาความปลอดภัย นะแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือ ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆทั้งผู้สมัครทั้งพรรคการเมืองนะแล้วก็กกต.แล้วก็ข้าราชการทุกทุกส่วนทุกฝ่ายมีความเข้มแข็งแล้วก็ทุกคนเข้าใจนะในระเบียบกฎหมายนะว่าเรามีหน้าที่อะไรนะทุกคนนะเข้าใจหน้าที่ของตัวเอง นะครับ ขอบคุณมากครับ